ลายก็ไปยกไปยกลไม่ได้แตรู้เลยนะไม่ไม่ผิดจากเมื่อวานเลยมันลกมาแรกตอนแรกนองดีใจมากพี่ตุ้มว่าแบบผลไม่โตใช่ไหมตอนตอนเย็นที่ไหนได้ที่ไหนได้ แ่รจะกลับหมกลับรถ็ไปนี่รถก็ไปยางรถไทยละแม่พวกเราอ่ะเอาแม่มาอะรล่ะมาจากภูเก็ตภูเอาแล้วแม่ไม่ใส่เสื้อฝนเลยล่ะภูเก็ตไปยังนี่ส่งน้อง แล้วรถเราไปไหนเนี่ยอะไรระวังระวังไม่กลัวสายฝนนัู้ไงลยจ้าเดี๋ยวไปจ้าตรงตรงนั้นนอนเ้ mọi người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 

ไม่เลลูกมันเต็มอานีไม่บอกอากเ็นยไม่บอกสวัสดีครับมือเลเจอกันเขาดีนะครับลูก ยาอะไรอ่ะลดความหล่อยินยาลดความหล่อลจะอแวอันอันแม่จุงรู้แต่ไงเขาใส่ไเน่ยมม ไห้ดูคลิปเป้วฮุกเก้นนะหาสอคนสองคนอ่านอ่นไปดูวตัวแล้วอ่นเลยับนไปดูคลิปเปี้ยวแม่ฮุกเกนนะไม่เคยถ่ายแม่รูปแมไม่เคยถ่ายรูปแม่ชัดเลยม่แต่รูปหลับนที่จะก้มเ เ้าน <laughs> mm ้ำนี้ถล่มพญาบอกหาน้ำนี้ถล่มพู่ผู้ประสบภัยค่ะ เท่าที่สุดหนึ่งองหนเด็กไหนล่ะใยล่ะหกเจ็ดหกเดหกหกไปแนะโดนเรีกเจ็ดหกหโอจับคืนแล้วมามันเกลี่ยไปดวยเ ตรงนี้แม่จะฝั่งที่2อไม่ได้ตามไม่ oh okay. ah, ้ามอันไหครไอ่ามาไป้ววันไปไหนอ่ะวัน